ปกติทานยาต้านสองทุ่มเนาะ แล้วก็ถ้าลืมยาต้านแล้วไปมีอะไรกับใครคนนั้นโรคเราไปเลยไหมคืออ๋อมันก็มีสองประเด็นนะหนึ่งก็คือประเด็นที่กินลืมกินยาต้านไวรัสอันนี้ เวลาเราเป็นโรคอะไรเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของร่างกายของเราอะผลลัพธ์สุขภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ผลลัพธ์ของสุขภาพเราขึ้นอยู่กับเรารับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าโรคนี้เนี่ย มีคำแนะนำแล้วว่าถ้าเป็นติดเชื้อ HIV เราจะต้องกินยาต้านทุกวันตรงเวลาตลอดชีวิตแปลว่าเราต้องรับผิดชอบทำให้ได้ แต่ถ้าเราทำไม่ได้แล้วมันมี error เกิดขึ้นเราก็ไปทบทวนกระบวนการว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงเหมือนเราต้องการจะโทรศัพท์สมมติคุณต้องการโทรทุกคนต้องการโทรศัพท์มาหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า นี่เป็นเป้าหมายใช่ไหมเหมือนกับเป้าหมายต้องการกินยาต้านให้ตรงเวลาแล้วกดเบอร์ผิดอย่างเงี้ยเนาะเราก็แค่กดเบอร์ผิดก็กดเบอร์ใหม่หาวิธีการกินยาต้านยังไงก็ได้ให้มันตรงเวลา อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เตือนคนไข้หมอทุกคนนะแล้วคนไข้ที่อยู่ร่วมกับ HIV ทุกคนรวมทั้งโรคอื่นๆด้วยแต่ HIV เนี่ยเขาต้องการความแม่นยำของเวลามากลองฟังคลิปของหมอนะเปิดย้อนไปดูใน playlist นะว่าทำไมผู้ป่วยที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ต้องกินยาต้านทุกวันตรงเวลา